จะขายดีเพราะว่า มันเป็นวันเด็กแล้วจะมี พวกแบบประเภท ซื้อไปแจกเงี้ยค่ะซื้อทีก็จะซื้อเป็นพัน เป็นพันชิ้นแล้วเขาก็จะแบบให้เราปริ้นรูปเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราพอเราเริ่มมีออเดอร์สมมติเริ่มจากจุดเล็กๆตอนแรกบิวมีเครื่องพิมพ์เครื่องเดียวพอเริ่มมีออเดอร์ปุ๊บเราก็เก็บแบบมันทำไม่ทันเราก็ต้องเอาเงินตรงเนี้ยมาเพิ่ม มันดังนั้นเราจะไม่ได้กำไรจากตรงนั้นแต่เราได้เครื่องพิมพ์มาเพิ่มมันเป็นการต่อยอดให้เรา มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
มีล่อซื้อขั้นต่ำไหมครับ
อะไรนะคะ
ล่อซื้อขั้นต่ำ
ไม่มีค่ะ7 บาทบิวก็ส่ง
ก็ส่งนี่ค่า
เคยสั่งมาเรียบร้อยแล้ว7
ไม่เสียค่าส่ง
บาทนะคะ
ถ้าค่าส่งนี่ต่างหาก
ค่าส่งแยกต่างหากค่ะ ใช่แปรผันระบบเทพช็อปนี้ไม่ได้จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เด่นจริงๆที่บิวรู้สึกว่าโอเคก็คือ ระบบค่าส่งบางที่จะเลือกได้ว่าส่งฟรี EMS ลงทะเบียน fix 40 50 60 อันนี้สามารถแปรผันได้สมมติสั่ง1ใบค่าส่ง20สั่ง5ใบค่าส่ง60อย่างเงี้ยค่ะมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วสามารถเลือกได้ว่าจะเอาค่าส่งแบบไหนธรรมดา EMS ลงทะเบียนหรือว่าจะให้มารับเองอย่างนี้ก็ได้ เป็นจุดเด่นสามารถคำนวณน้ำหนักได้เองเลย
สินค้าในเทพช็อปให้ทายเล่นๆนะคะเคยมีคนสั่งของ ในสินค้าให้ทายว่าราคาต่ำที่สุดกี่บาท มีใครทราบไหมคะเมื่อกี้7 บาทยังไม่ต่ำที่สุดนะมีใครทราบไหมว่าต่ำที่สุดกี่บาทคิดว่าที่เราจะสั่งของจากออนไลน์กัน5 บาทใช่ไหมใช่นะคะ5 บาทจากร้านคลังไหมนะคะขายใยไหม1 เส้น5 บาทส่งค่าส่ง35 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าจะไปซื้อคลังไหมต้องไปซื้อที่เชียงใหม่ ค่าเครื่องบินอาจจะเป็น 3,000 กับ5 บาทนะคะ
อ๋ออยากจะถามในสอบถามว่าตอนเนี้ยมันรองรับเป็น responsive หรือยัง
ของเทพช็อปยังไม่เป็น responsive แต่ว่าเราใช้วิธีทำเป็นแอปพลิเคชันค่ะคือถ้าเข้ามาผ่าน mobile จะถามเลยว่าให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อที่จะช็อปได้ง่ายกว่าค่ะ
อย่าง อันเนี้ยครับกุ้งบินโมเดลเนี่ยตอนนี้คือใช้ฟรีอยู่อะครับ
ใช้ฟรีค่ะ
คือไม่ต้องเสียตังค์ให้กับเทปช็อป
ดูตรงนี้ได้เลยค่ะ เห็นข้างบนไหมคะกุ้งบินโมเดล .tepshop.com ตราบใดที่ยังมีเทพช็อปอยู่จะไม่เสียเงินสักบาทโดยเฉพาะเว็บนี้บิวไม่ใช้ feature ของเทพช็อปสักอันเลยค่ะ
ถ้าเกิดมี domain name นี่คือถึงจะเสียตังค์อะครับ
ใช่
ถ้ามีโดเมนก็คือเสียเฉพาะค่าจด domain name แล้วแต่อยากจะใช้อะไรค่ะ
ถ้ามีสินค้าต้องมีสินค้ากี่ชิ้นขึ้นไปถึงจะเสียตังค์
ไม่เสียค่ะลงกี่ชิ้นก็ได้ค่ะ
ไม่เสียค่ะ ที่อื่นบางทีนะคะจะมีแบ่งเป็นคลาสฟรีลงสินค้าได้20ชิ้นมีพื้นที่ให้20เมก สามารถสั่งซื้อสินค้าต่อเดือนได้50อัน แต่ที่เทพช็อปใช้ลงสินค้าหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรกินค่ะ
เดี๋ยวไว้ตอนท้ายแล้วกันนะเดี๋ยวบอกว่าแล้ววันนี้ทุกวันนี้ทีมงานทานอะไรกัน นะคะ ให้ทายเล่นๆนะเมื่อกี้เราพูดเรื่องจำนวนสินค้ากันคิดว่า dropช้อปปิ้งไทยมีสินค้ากี่ชิ้น ใครทายถูกเดี๋ยวว่ามีของที่ระลึกให้ด้วยแอบเอาไว้ข้างหลัง 200,000 ชิ้น 200,000บอกว่าเยอะมากนะคะจำไม่ได้เจ้าของร้านจำไม่ได้ให้ทายไว้ก่อนให้ทายกันไว้คนละตัวเลขแล้วเดี๋ยวไปดูมาให้คิดว่ามีกี่ชิ้นคะมีใครให้มากกว่า 200,000 หรือน้อยกว่า 200,000 ไหมคะ 200,000 ชิ้นนี้ลงได้ยังลงไหวได้ยังไงเดี๋ยวต้องลองไปดูนะคะโอเคก็ได้ทราบเกี่ยวกับคอนเซ็ปต์คร่าวๆเราตั้งแต่เรื่องของการที่เปิดออฟไลน์และย้ายมาออนไลน์ทำไมถึงย้ายขึ้นมาออนไลน์รวมถึงว่าการเลือกสินค้านะคะว่าคุณต้องเลือกจากอะไรปัจจัยอะไรที่จะทำให้คุณขายได้ในออนไลน์แต่เดี๋ยวหลังจากพักเบรกกันเราจะมาเจาะเรื่องของการตลาดเต็มๆละว่าทำเว็บขึ้นมาเนี่ยแล้วนอกจากโพสเว็บบอร์ดแล้วเนี่ยคุณบิวทำอะไรอีกบ้างหรือ dropช้อปปิ้งขายปลีกกับขายส่งหาลูกค้าต่างกันไหมและในโลกออนไลน์เราจะไปหาคนซื้อส่งอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาหลังจากพักเบรกกันตอนนี้ก็เดี๋ยวพักเบรกกัน15 นาทีก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาต่อกันค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้ามีราคาคนละราคาก็แยกเลย แล้วจะบอกว่ามีสองลูกค้าก็จะเข้ามา
มันรองรับ
รองรับค่ะ
รองรับ